ทั้งนี้นะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลและภาพจากสบคค่ะคุณผู้ชมก็ควรสวมแมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ ไปต่อกันที่สำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ณ โรงแรมสกายวิวโฮเทลอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะงานนี้นะคะก็มีครูและบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกว่า 90 คน นายเอกราชชวีวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ท่านได้เปิดเผยในโอกาสการเป็นประธานเปิดการอบรมดังกล่าวนะคะว่าโลกปัจจุบันเป็นยุคของข้อมูลข่าวสารที่มีการสื่อสารรวดเร็วองค์กรต่างๆจึงต้องมีการปรับตัวและพัฒนาการสื่อสารด้วยวิธีการต่างๆให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการประชาสัมพันธ์นะคะก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการสื่อสารเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรเป็นภารกิจเชิงกลยุทธ์ที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนางานในด้านต่างๆให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่องค์กรวางไว้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 แต่ด้วยข้อจำกัดที่ครูและบุคลากรของกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ยังขาดความรู้และทักษะเกี่ยวกับการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่กิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์ขององค์กรไปสู่ผู้รับบริการนะคะดังนั้นการติดอาวุธด้านการสื่อสารสาธารณะด้วยการฝึกอบรมเติมองค์ความรู้ในการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาจึงเป็นคำตอบของสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะในการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาต่อไป โดยมีวัตถุประสงค์ให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้เกี่ยวกับการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ปรับกระบวนการในการทำงานสามารถนำความรู้และทักษะไปใช้ในการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์หน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะคะการเสริมสร้างศักยภาพครูกศน.ด้านการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ยังเป็นโครงการที่ตอบสนองนโยบายมุ่งทำงานแบบ 3P ของดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุลเลขาธิการกศน.ที่ต้องการให้บุคลากรของกศน.เพิ่มเติมความรู้และทักษะด้านการประชาสัมพันธ์ค่ะมีทักษะในการเผยแพร่กิจกรรมของหน่วยงานตนเองได้อย่างน่าสนใจแสวงหาการมีส่วนร่วมให้บุคคลทั่วไปได้รับรู้และเข้าร่วมกิจกรรมของหน่วยงานตลอดจนได้รับการยอมรับจากประชาชนหรือผู้ที่มาติดต่อรวมไปถึงภาคีเครือข่ายนะคะส่งผลให้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นๆตามมาในที่สุด สำหรับการอบรมในครั้งนี้ค่ะนอกจากจะเน้นในเรื่องของความรู้และทักษะในการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์แล้วยังเพิ่มเติมในเรื่องของการผลิตสื่อโทรทัศน์เพื่อการประชาสัมพันธ์ในยุคดิจิทัลโดยมีวิทยากรจากศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาเป็นผู้ให้ความรู้และฝึกปฏิบัติอย่างเข้มข้นอีกด้วยค่ะซึ่งเชื่อว่านะคะหลังจากการอบรมเสร็จสิ้นลงแล้วครูและบุคลากรของสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์จะสามารถนำข้อมูลข่าวสารดีๆไปสู่ประชาชน
ที่จะเอาไปใช้ได้
ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอน
มันอยู่ที่ว่า เราจะใช้ ผลิต อาจารย์จะแบ่งกลุ่มและอาจารย์จะมีงานทำคลิปวิดีโอ ผมบอกว่ามีเวลาให้
แน่นอนครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นถือว่าเป็นหัวใจที่จะนำเสนอให้กับภาพลักษณ์ขององค์กรว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยในภารกิจทั้ง 12 ด้านเนี่ยที่จะขับเคลื่อนช่วยสำนักงานกศนเนี่ย เราจะนำเสนอต่อ องค์กรภาคีเครือข่าย สิ่งที่เราทำอ่ะเหมือนเราทำนาทำแล้วก็ได้ข้าวได้ผลผลิตได้แล้วเนี่ยเราจะนำไปขายไปสื่อสารยังไง นี่ก็เช่นเดียวกัน งานที่เราทำไม่ว่าจะเป็นงานพื้นฐาน งานต่อเนื่อง งานอัธยาศัยซึ่งเป็นงานรูทีนเนี่ยพร้อมกับนโยบายที่ท่านมอบมาเนี่ยเราต้องการจะฝึกคนในองค์กรเนี่ยให้มีศักยภาพในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ซึ่งเป็นสาระที่สำคัญที่จะให้ประชาชนให้องค์กรภาคีเครือข่ายเนี่ยได้เห็นว่ากศนเนี่ยทั้ง 189 ตำบลของเราขับเคลื่อนไปพร้อมกันเนี่ยมีทิศทางไปอย่างไร ในจุดเนี้ย เราจึงมาเติมเต็ม ให้เขาเนี่ยมีทักษะสามารถที่จะนำเสนองานที่เขาทำเนี่ย นะครับทั้ง 3 ด้านหลักๆเนี่ยงานพื้นฐานต่อเนื่องอัธยาศัยและก็งานนโยบายของท่านเลขาเนี่ยนำเสนอต่อสาธารณชนนำเสนอต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ต่างๆ ในองค์กรภาคีเครือข่ายให้เขาได้เห็นว่าเราทำแล้วเราได้ขนาดนี้นะเราทำแล้วเราได้ เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ การประชาสัมพันธ์การเขียนข่าวเนี่ยมันจะต้องเขียนยังไง ไม่ใช่เขียนแบบ ตามมีตามเกิดอะไรประมาณนี้เราต้องการที่จะ สร้างทักษะให้คุณครู ได้เติมเต็มคุณครูคุณครูสามารถนำไปถ่ายทอดถึงลูกศิษย์ สามารถที่จะต่อยอดเช่น เราไปบริการประชาชน บริการภาคีเครือข่าย ในองค์กรในชุมชนหมู่บ้าน ซึ่งเขาไม่เคยรู้หรอกว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ย เช่นในองค์กรในหมู่บ้านที่เป็น partner ภาคีเครือข่ายเนี่ย จะนำเสนออย่างไรที่จะต้องการนั่นคือว่าอยากจะให้คุณครูของผมเนี่ย เขียนเรื่องเล่าข่าวสิ่งที่ตนเองทำมา อย่างมี มืออาชีพโดยใช้วิทยากรที่ได้รบกวนมาจากสำนักงานกศนซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครับเอามา ถ่ายทอดประสบการณ์ ผมมีความมั่นใจนะครับว่าประสบการณ์ของท่านวิทยากรเนี่ยที่เชิญมาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสามารถแล้วก็ได้ ติดตามผลงานของท่านที่ท่านได้ไปถ่ายทอดหลายๆจังหวัดเราเองก็ไม่รีรอที่จะอาศัยจังหวะนี้ เราก็จะขับเคลื่อน ภารกิจการของเราโดยการประชาสัมพันธ์อย่างเป็นมืออาชีพ